สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับดูดวงความรักคนเกิดทั้ง 7 วันนะคะ วันนี้มาเล่น pick a card กันอีกแล้วนะคะคำถามก็ วันนี้นะคะ ความในใจของเขาในตอนนี้ที่เกี่ยวกับคุณ ส่องความในใจเขาอีกแล้ว ความในใจของเขาในตอนนี้ที่เกี่ยวกับคุณก็ต้องบอกว่าคืออาจจะเป็นการ ส่องความในใจของเขาโดยที่ว่าอาจจะคือไม่ได้หยิบไพ่สำหรับคุณด้วยนะคะ เพราะว่าคิดว่าบางทีพอเรา ความสัมพันธ์ของหลายๆท่านที่พอเวลาเราถามถึงคุณอาจจะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วก็ได้นะคะ หรือบางทีแค่ส่องเฉยๆประมาณนี้ ก็เลย หยิบไพ่ที่เกี่ยวกับเขา โดยเฉพาะนะคะ เอาละความในใจของเขาในตอนนี้ที่เกี่ยวกับคุณนะคะ ว่าเขายังรู้สึกอะไรดีๆไหมหรือยังไงนะคะ มาส่องกัน 10 วินาทีนะคะ เลือกไพ่กอง A กอง B กอง C แล้วก็กอง D ความในใจของเขาในตอนนี้ที่เกี่ยวกับคุณ 10 วินาทีอธิษฐานนึกถึงคนคนนั้นแล้วก็เลือกกองไพ่ได้เลยค่ะ เอาละเราจะเริ่มที่กอง A นะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราดูสนุกสนุกเฉยๆนะคะ เล่นกันแบบว่าเพลิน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  มันอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ เอาละกอง A นะคะ ความในใจของเขาในตอนนี้ที่เกี่ยวกับคุณนะคะ มาดูกันอุ๊ยเด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยเขารู้สึกดีๆนะคะ เขาชอบคุณอยู่นะมี2ดาบขึ้นมาด้วย1เหรียญ The Fool นะคะ เดี๋ยวเลื่อนมาหน่อยเดียว แล้วก็อ๋อหยิบมา5ใบเหรอ10ถ้วยนะคะ คิดว่าคือด้วยหน้าไพ่เนี้ย มันเหมือนกับว่าตัวคุณ2คนน่ะ เหมือนเพิ่งจะเริ่มคุยกันนะคะ คุยกันเพิ่งจะเริ่มคุยกัน มันมีเด็กถือถ้วยมี1เหรียญนะคะ10ถ้วยเนี่ยคิดว่าความรู้สึกของเขาเองคนคนนี้เหมือนเขาว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ มีความสุขดีเลยทีเดียวที่เขาคุยกับคุณนะคะ แต่ต้องบอกว่ามันเป็นแพ็คมันเป็น <laughs> ขออภัยค่ะ มันเป็นแค่การเริ่มต้นนะคะ มันเป็นแค่การเริ่มต้น The Fool ต้องบอกว่าคนคนนี้ตอนเนี้ยเขายังไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใครนะคะ คือเขาก็คุยเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้ต้องบอกว่ามันมี2ดาบขึ้นมาบางทีเขาอาจจะอยู่ในช่วงที่ ไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใคร ไม่พร้อมที่จะจริงจังนะคะ ลึกๆในใจเขายังไม่มั่นใจเท่าไหร่สองจิตสองใจว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะ ความรู้สึกดีๆดีอยู่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ มันเหมือนมีบางอารมณ์บางความรู้สึกเขาเหมือนกับว่า ลึกๆแล้วอาจจะมีการปิดกั้นตัวเองสักเล็กน้อยปิดกั้นความรู้สึกเหมือนกับว่าเอาหน้า ก็คบก็คุยกันไปก่อนนะคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณจะถามเขาถึงการพัฒนาความสัมพันธ์โน่นนี่นั่นจะยังนะคะยังเขาต่อให้เขารู้สึกดีแค่ไหนเขาชอบคุณมากแค่ไหน เขาก็น่าจะยังอยู่ในสภาวะที่ ไม่ได้ผูกมัดกันมากกว่านี้เขายังชอบที่จะใช้ชีวิตอิสระเขายังโอเคกับความโสดของเขาอยู่นะคะ ยังไม่จริงจังมากเนาะแต่ว่ารู้สึกดีแหละนะคะ คือโดยรวมแล้วความในใจของเขาในตอนนี้ที่เกี่ยวกับคุณคือเขาชอบคุณนะคะรู้สึกดีมากๆคบกับคุณคุยกับคุณแล้วมีความสุขนะคะมีความสุข ถามว่ามีโอกาสพัฒนาไหมด้วยหน้าไพ่ก็มีนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องอยู่ที่ความรู้สึกของเขาอยู่ที่ว่าการเปิดใจของเขาว่า เขาพร้อมที่จะ ผูกมัดกับใครมากขึ้นหรือยังนะคะความรักมากพอไหมประมาณนี้นะคะคือตอนนี้เหมือนกับว่าเขาก็รักตัวเองมากเหมือนกันเนาะเขายังอยากจะสนุกอยู่เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะกับความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะคะมาดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ราชินีเหรียญราชาเหรียญอาจจะมีพฤษภกันมังกรนะคะที่เกี่ยวข้องกับคุณ1ถ้วย6เหรียญ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์น่าจะอยู่ในจุดเดิมอะค่ะ คือช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะแนวโน้มว่าเขาจะทำยังไง ก็ยังคุยกับคุณต่อไปนะคะ1ถ้วยความรู้สึกดีๆยังคงมีต่อไปแต่ทีเนี้ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นคือมันมี6เหรียญ มี7ถ้วยมันมีความไม่แน่นอนอยู่อย่างที่บอกว่าตัวเขาเองเขายังไม่พร้อมจะผูกมัดกับใครราชินีเหรียญราชาเหรียญนะคะตัวเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเขาน่าจะไปตอนนี้เขาจะนิ่งๆนะคะเขายังไม่พัฒนานะยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์ เขาน่าจะยังโฟกัสในเรื่องอื่นนะคะการงานการเงินการสร้างฐานะ ของเขาเองนะคะคือเรื่องอื่นจะมีความสำคัญมากกว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วที่สำคัญเขาจะยังไม่ตัดสินใจอะไรในเร็วๆนี้นะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมีแน่นอนแต่ว่าต้อง มันมีโอกาสที่ว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขากับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไม่เท่ากันเนาะ6เหรียญรู้สึกดีๆต่อกันแหละนะคะเพียงแต่ว่าบางทีเขาอาจจะชอบคุณมากกว่าคุณชอบเขาหรือคุณชอบเขามากกว่าเขาชอบคุณอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันแล้วก็ตัวเขาเองเขายังไม่ได้ตัดสินใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่า จะเป็นแฟนไหมหรือยังไงคือคิดว่ามันจะยังอยู่ในจุดเริ่มต้นนะคะ ความรู้สึกดีๆมีแน่นอนแต่ว่ายังไม่ได้มีการพัฒนายังไม่ได้ผูกมัดกันมากกว่านี้ยังคงเป็น1เหรียญยังคงเป็น1ถ้วยเด็กถือถ้วยมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาซึ่งไอการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ทั้งว่าพัฒนาไปจนแบบว่านะ จนดีขึ้นเยอะๆดูจนแบบว่าแต่งงานอะไรพวกเนี้ยคือไม่มีอะไรแน่นอนนะคะมันเป็นแบบนั้นก็ได้หรือบางทีคุณอาจจะเหลือแค่ความเป็นเพื่อนหรือจะ เลิกคุยกันไปนั่นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะคือมันยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรแต่ถ้าถามถึงความรู้สึกณตอนนี้ก็รู้สึกดีๆแน่นอนและทีนี้มันยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะสำหรับบางท่านต้องบอกว่ามันมี6เหรียญมี7ถ้วย บางทีคนคนนี้ เหมือนเงียบๆนะเหมือนเงียบๆแต่อาจจะเจ้าชู้เงียบก็ได้ไม่มั่นใจว่าเขาคุยกับคนอื่นด้วยไหม ถ้าสมมุติว่าคือมีโอกาสที่เขาจะคุยกับคนอื่นด้วยความรู้สึกของเขาที่รู้สึกดีกับคุณเขาก็รู้สึกดีกับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะอาจจะไม่ทุกคนนะคะต้องบอกว่าอาจจะไม่ทุกคนไม่ใช่ว่าพอคุณเริ่มคบกันแล้วคุณระแวงเขาใหญ่เลยไม่เอานะคะเราไม่ซีเรียสนะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนาะ เขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกผูกมัดอะไรกับใครไหมเขายังไม่ผูกมัดกับใครในตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจในตอนนี้อยู่แล้วนะคะเอาละคนคนนั้นนะคะที่กอง A เลือกนะคะก็ความรู้สึกความในใจของเขาที่เกี่ยวกับคุณในตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาละอย่าลืมนะคะว่าอย่าจริงจัง เดี๋ยวเรามาดูกอง B กันค่ะ ความในใจของเขาในตอนนี้ที่เกี่ยวกับคุณนะคะ โอ้ไพ่พระขึ้นมาก่อนเลยทีเดียว คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภอยู่นะคะหรือคนที่คุณถามถึงอาจจะเป็นราศีพฤษภเนาะ ราศีกุมก็มา กรกฎพิจิกมีนนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยเช่นเดียวกันอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ที่เกี่ยวกับคุณ เขารู้สึกดีนะคะมีราชาถ้วยขึ้นมา เขารู้สึกดีเขาชอบคุณ แต่ทีนี้ด้วยความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าไม่มั่นใจว่าคุณกับเขานะตอนนี้เหมือนกับว่าเหมือนคุณเคยคบกันแล้วห่างๆกันเลยคือมองสองประเด็นก็แล้วกันถ้าสมมติว่าคุณเป็น คุณเคยคบกับเขาแล้วตอนนี้เหมือนห่างๆกันไม่แน่ใจว่าเลิกกันหรือยัง นะคะถ้าเป็นช่วงที่ห่างๆกันนะคะด้วยหน้าไพ่แบบนี้นั่นหมายความว่าตัวเขาเองตอนนี้อยู่ เขารู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะยังรู้สึกดีอยากจะบอกว่ายังรักอยู่เลยอะแต่ว่า ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันเหมือนจะไปต่อได้ยากแล้วตอนนี้เขาเริ่มอยู่กับตัวเองเขาเริ่มที่จะปล่อยวางเขาเริ่มมองทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงเขาเริ่มอยู่นิ่งๆแล้วก็ตอนนี้กำลังพิจารณาดูว่า เป็นไปได้ไหมที่จะสานสัมพันธ์ต่อเป็นไปได้ไหมที่ความรู้สึกดีๆของเขาที่มีต่อคุณจะพัฒนาต่อไปได้อีกจะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้หรือไม่นะคะตอนนี้อยู่ในช่วงที่เขากำลังคิดกำลังพิจารณาแต่ทีนี้มันมี The Star ขึ้นมากับ Hierophant มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีแนวโน้มว่ายากเหมือนกันนะคะไม่รู้สถานการณ์เป็นยังไงนะแต่ว่าด้วยไพ่2ใบนี้รวมถึง10ไม้เท้ามีความรู้สึกเหมือนกับว่า อีกนานนะกว่าคำตอบจะออกมาว่าจะทำยังไงแต่เหมือนกับมีแนวโน้มว่าบางทีอาจจะทางใครทางมันเนาะแล้วเขาเองอะเวลาผ่านไปเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ความรู้สึกที่มีต่อคุณบางทีอาจจะลดน้อยลงเรื่อยๆก็ได้เพราะว่าบางทีเขาจะมอง เขาจะเข้าใจปัญหาระหว่างคุณสองคนได้ดีแล้วเขาจะทำใจได้ปล่อยวางได้แล้วก็ มันเหมือนกับตอนนี้เขาโสดอะค่ะ Hierophant The Star เขาโสดแล้วก็ ไม่ได้คบไม่ได้คุยกับใครหรอกตอนนี้นะคะยังน่าจะยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ แต่เพียงแต่ว่า ไม่รู้ว่าจบกันหรือยังเนาะเอาเป็นว่าเรื่องนั้นเราไม่พูดถึงเนาะเรามาส่องความรู้สึกเขาว่าเขารู้สึกดีกับคุณแต่ถ้าเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆและความรักความรู้สึกดีๆที่มีต่อคุณจะลดลงเดี๋ยวมาดูกันว่า เขาจะทำยังไงต่อไปเนาะ ยังคงมี The Star ขึ้นมาอยู่นะคะเด่นที่ราศีกุมมากๆเลยคือต้องบอกว่า ตัวเขาเองนะคะ คิดว่าเขาน่าจะไม่ได้ทำอะไรนะเขาน่าจะไม่ทำอะไรยิ่งมี8ดาบเนี่ยนะคะ3ดาบ คือถ้าคุณเป็นแฟนเก่าเขานะคะถ้าคุณเป็นแฟนเก่าเขาหรือคุณเป็นคนที่ตอนนี้อยู่ในช่วงห่างเขานั่นหมายความว่าตอนนี้ ความผิดหวังเสียใจนะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณความรู้สึกต่อปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้ยังอยู่กับเขาอยู่เขายังนึกถึงเรื่องราวเศร้าๆนึกถึงความผิดหวังนึกถึงความเสียใจแต่เหมือนกับว่าตัวเขาเองเขาพยายามจะตัดใจอะค่ะพยายามจะตัดใจแต่มีเด็กถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยไม่มั่นใจว่า บางทีลึกๆเขาอาจจะรู้สึกว่าเขารอข่าวคราวอะไรจากคุณอยู่ไหมรอการติดต่อจากคุณไหมเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจของเขาว่าเขาจะเอายังไงดี บางทีถ้าสมมติว่าคุณเป็นแฟนเก่าเขาแล้วคุณรู้สึกเหมือนกับว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขาน่าจะแก้ไขได้แล้วคุณอยากจะกลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์ปัญหากับเขาอีกครั้งหนึ่งต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังพยายามจะตัดใจถ้าปล่อยเวลาผ่านไปเขาตัดใจได้แล้วคราวนี้กูไม่กลับแล้วนะคะกูไม่กลับแล้วความเป็นราชาถ้วยของเขาบางทีใครๆก็ชอบเข้ามาคุยกับเขานะคะเขาเป็นคนที่ดูดีพอสมควรเป็นคนที่ คนนู้นคนนี้ก็ชอบเข้ามาพูดคนนู้นคนนี้ก็ชอบเข้ามาคุยแต่ถ้าสมมติว่าตัวคุณเองคุณคิดว่าคุณเลิกกับเขาแล้วแล้วก็คุณก็มีชีวิตของคุณแล้วแล้วคิดว่าการจะกลับมาคบกันอีกก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นก็ปล่อยเขาไปนะคะปล่อยเขาไปตามทางของเขาเดี๋ยววันใดวันหนึ่งพอเวลาผ่านไปอีกสักหน่อยเดี๋ยวเขาก็ จัดการปัญหาของเขาได้เองนะคะ แต่ทีเนี้ย มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะบางทีเด็กถือไม้เท้ากับหนึ่งดาบ บางทีอาจจะหมายถึงว่า อาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตเขาในตอนนี้ก็เป็นไปได้ อาจจะมีการเริ่มต้นพูดเริ่มต้นคุย แต่ตัวเขาเองนะคะเขายังไม่ได้มีการตัดสินใจ เขายังไม่ได้มีความ เด็ดขาดมากพอ เขายังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ แต่อาจจะเริ่มมีการพูดคุยกันแล้ว อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ คนที่กองบีถามถึงนะคะ เอาละก็พิจารณาประมาณนี้เนาะ คร่าวๆ อย่าลืมนะคะว่าอย่าซีเรียสเนาะ ไม่ได้เปิดไพ่ของคุณนะคะ เพราะว่าบางทีความสัมพันธ์คงอาจจะไม่ได้เกี่ยวกันแล้วก็ได้ มาดูกอง C กันค่ะ เอาละคนที่เลือกกอง C นะคะ คนคนนั้นนะคะ ที่คุณถามถึงความในใจของเขาในตอนนี้ที่เกี่ยวกับคุณ The Devil คนคนนั้นที่คุณถามถึงอาจจะเป็นชาวราศีมังกรเนาะ ไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นแฟนเก่าคุณหรือเปล่านะคะ เป็นแฟนเก่าคุณไหม คือถ้าสมมติว่าคนคนนี้เป็นแฟนเก่าคุณ นั่นหมายความว่าตอนนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ แล้วไม่แน่ใจว่าเขาเป็นที่เลิกกันไปเนี่ย เขาเป็นคนที่ทำผิดต่อคุณหรือเปล่านะ ทำให้คุณเสียใจไหม ทำผิดต่อคุณไหม แอบคุยกับคนอื่นหรือเปล่า หรือประมาณนี้นะ ต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนที่ทำผิดต่อคุณ นั่นหมายความว่าตอนนี้เขากำลังรู้สึกเหมือนกับว่า เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เสียใจกับการกระทำของตัวเอง แล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเขารอคุณอยู่นะ เขารอคุณอยู่ ความรู้สึกดีๆยังมีให้ เขายังไม่ลืมคุณด้วยนะ แต่ว่าตัวเขาเองเขาก็ยังไม่รู้เขาจะทำยังไงเหมือนกัน ตอนนี้มันสถานการณ์รอบตัวเขามันวุ่นวายอยู่นะ แต่ก็ต้องบอกว่าความรู้สึกดีๆที่มีให้ในตอนนี้บางทีมันก็ไม่แน่นอนเนาะ ไม่รู้ แต่เราอันนี้เราจะไม่พูดถึงในประเด็นที่ว่าเขาพยายามจะกลับมาหาคุณอีกไหม อันนี้เราก็ไม่พูดเนาะ เราไม่ได้เปิดไพ่ในส่วนนั้น เอาเป็นว่า ความรู้สึกของเขานะหมายความว่าตอนนี้เขายังไม่ลืมคุณนะคะ ยังไม่ลืมคุณเหมือนกับยังแอบรอด้วย แต่ก็เขาไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตเขาดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าสมมุติว่าตอนช่วงที่คุณ เลิกกับเขา ถ้าเขามีคนอื่นนะคะ มันมี The Devil มี6เหรียญ5ดาบ5ไม้เท้าพวกนี้ นั่นหมายความว่าเขายังไม่สามารถที่จะสะสางปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเขามีการปันใจคนให้คนอื่น แอบคบคนอื่น นั่นหมายความว่าเขายังไม่ได้สามารถจะแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ ได้แต่แบบว่า นั่งนึกถึงคุณแล้วก็อาจจะรู้สึกผิดว่าไม่น่าทำเลยประมาณเนี้ยนะคะ เอาละความในใจของเขาในตอนนี้ที่เกี่ยวกับคุณคือยังนึกถึงคนอยู่นะคะนะยังนึกถึงคุณอยู่แต่ว่านึกถึงในเชิงเศร้าสร้อยอะค่ะเศร้าสร้อยเหงาหงอยคิดถึงแบบว่าโอ้ยไม่ได้มีความสุขเลยนะมีความทุกข์ใจมากกว่านะคะทุกข์ใจวุ่นวายใจนะ มาดูกันว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ The High Priestess นะคะ3เหรียญเหมือนกับว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงเขาคิดถึงคุณจริงๆด้วย มี6ถ้วยขึ้นมาบางทีเขาอาจจะพยายามติดต่อคุณไหม The Devil ขึ้นมาอีกแล้ว2ถ้วยเขาน่าจะพยายามอยากจะติดต่ออยากจะพูดคุย กับคุณนะคะอยากจะเคลียร์ปัญหากันอีกรอบอยากจะปรับความเข้าใจนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะกล้าไหมนะคะ The High Priestess The Devil ต้องบอกว่า ไม่ว่าเขาจะคิดอะไรเขาจะทำอะไรก็ตามแต่บางทีมันเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ถูกต้องอยู่ในนี้ถ้าเขานอกใจคุณถ้าเขาแอบคุยกับคนอื่นแล้วทำให้คุณสองคนเลิกกันนั่นหมายความว่าถ้าเขาติดต่อกลับมาพูดกลับมาคุยกับคุณปัญหายังไม่หมดไปนะคะ The High Priestess The Devil ยังอยู่ พิจารณาให้ดีๆนะคะคือมันเหมือนกับว่าต่อให้เขา ติดต่อหาคุณกลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาปรับความเข้าใจมันก็จะไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ก็เขายังไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะเขายังไม่ชัดเจนอยู่ดีปัญหายังอยู่นะนอกจากว่าคุณไม่ได้เลิกกันเพราะมือที่3นะคะอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะนอกจากว่าคุณไม่ได้เลิกกันเพราะมือที่3แต่ว่ามันเหมือนกับว่าปัญหาของคุณ2คนน่ะพอมี The High Priestess กับ The Devil มีความรู้สึกเหมือนกับว่าปัญหามันยังอยู่เลยอะค่ะไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามแต่นะลองพิจารณาดูนะคะคนที่เลือกกองสีคิดว่าตัวคุณเองคุณก็อาจจะยังตัดเขาไม่ขาดเหมือนกันเนาะคุณถึงมาเล่นเสี่ยงทายเงี้ยอาจจะยังนึกถึงอยู่นะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะแต่ก็ ขึ้นอยู่กับคุณสองคนเนาะปัญหาแตกต่างกันไปแต่ก็ค่อนข้างโอเคว่าความในใจของเขาในตอนนี้ที่เกี่ยวกับคุณคือเขายังนึกถึงคุณอยู่เขายัง ตัดคุณไม่ขาดอยากกลับมาพูดอยากกลับมาคุยอยากกลับมาปรับความเข้าใจนะคะคนที่เลือกกอง C ค่ะ เอาละเอาละ พิจารณาดูนะคะ กองดีนะคะ ความในใจของเขาในตอนนี้ที่เกี่ยวกับคุณนะคะคนที่เลือกกองดีคนที่คุณนึกถึง สองไม้เท้าค่ะ The World Justice คุณอาจจะคนที่คุณนึกถึงอาจจะเป็นชาวราศีตุลเนาะพิจิก พฤษภกันมังกรค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณเพิ่งเลิกกันไหมนะคะคนที่เลือกกองดีมีไพ่เดทขึ้นมาอาจจะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนอาจจะไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะอาจจะไปต่อไม่ไหวแล้วก็อาจจะเพิ่งจะมีปัญหากัน ไม่รู้เลิกกันหรือยังแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามี justice มีสองไม้เท้าคนคนนี้เขากำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเขาอยู่ในระหว่างการตัดสินใจแต่ไพ่เดทกับไพ่ The World มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนเขาก็จะรู้ว่าความสัมพันธ์มันถึงจุดที่จะต้องตัดสินใจเอาให้แน่นอนแล้วล่ะว่าจะไปต่อหรือจะเลิก แต่มีแนวโน้มว่าบางทีคุณน่าจะห่างกันแล้วอะค่ะมีไพ่เดทมีสองไม้เท้า เหมือนกับเขากำลังจะไปต่อแล้วนะคะ The World เขารู้ว่า มันถึงจุดที่จะต้องไปต่อแล้วล่ะมีราชาเหรียญขึ้นมาด้วย มันเหมือนกับว่า ตัวเขาเองตอนเนี้ย นิ่งๆแล้วนะคะเขานิ่งแล้วก็ ความเชื่อมั่นในตัวเองความดื้อรั้นคือไม่ว่าเขาจะคิดยังไงก็ตามแต่ มีแนวโน้มว่าเขาจะไม่ทำอะไร บางทีความคิดความในใจของเขาความรู้สึกของเขาอาจจะไม่สำคัญกับคุณก็ได้เพราะว่าต่อให้เขารู้สึกยังไงก็ตามแต่เขาก็จะใช้ชีวิตของเขาต่อไปนะคะมันเหมือนกับว่าเขาก็น่าจะเข้าใจว่าจบแล้วก็จบห่างแล้วก็ห่างตอนนี้เหมือนเขาพยายามที่จะปรับตัวปรับอารมณ์ตัวเองพยายามจะอยู่ให้ได้แล้วเหมือนกับว่าตัวเขาเองเขามีโลกส่วนตัวของเขาแล้วนะตอนนี้เขาพร้อมที่จะไปต่อแล้วค่ะเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ The Wheel 7เหรียญ The Sun นะคะ อ๋อแต่ว่ามีทั้งไพ่เดทมีทั้ง10ดาบขึ้นมานะคะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคือถ้าคุณสองคนนะห่างกันไปอ่ะตอนนี้ความผิดหวังยังอยู่กับเขาอยู่นะคะความผิดหวังความเครียด แล้วก็ต้องบอกว่าตัวเขาเองนะตอนนี้ เหนื่อยพอสมควรเลยทีเดียว7เหรียญแล้วก็9ไม้เท้าตัวเองเขายังเนี่ย7เหรียญ Justice แล้วก็9ไม้เท้า2ไม้เท้าเขายังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจอยู่เลยนะคะคือถ้าสมมุติว่าคุณสองคนห่างกันไปหรือเลิกกันด้วยปัญหาที่มันไม่ได้รุนแรงมากและคุณรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ว่าความผิดจะเป็นของใครก็ตามแต่ถ้าคุณคิดว่ามันจะแก้ไขได้แล้วคุณยังรักเขาอยู่นะคะแหมอยากให้คุณลอง แหมลองมาพูดมาคุยมาเคลียร์กับเขาอีกรอบนึงไหมนะคะ มี The World มี The Sun ถึงแม้ว่าเขาอ่ะพร้อมที่จะไปต่อแล้วก็ตามแต่นะคะแต่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขายัง บาดแผลมันยังอยู่นั่นหมายความว่าเขายังไม่ได้ลืมคุณนะคะ และยังไม่ได้เปิดใจให้รับคนใหม่ด้วยแต่ The World กับ The Sun เขาถ้ามีคนใหม่เข้ามาเขาก็พร้อมนะคะ แต่ตอนนี้ยัง The Wheel มีแนวโน้มว่าตัวเขาเองไม่รู้ว่าเขารอคุณอยู่ด้วยหรือเปล่าลองพิจารณาดูนะคะคนที่เลือกกองดีอันนี้ไม่ได้ยุนะแต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าคุณยังรู้สึกดีกับเขาอยู่แล้วคิดว่าปัญหาระหว่างคุณสองคนอาจจะพูดคุยถ้าได้พูดคุยกันเปิดใจคุยกันอาจจะแก้ไขปัญหาได้แล้วอาจจะคบกันต่อได้ประมาณนี้ก็ต้องติดต่อนะเพราะว่า เขาจะต่อให้เขาผิดหวังเสียใจอยู่หรือต่อให้เขา รู้สึกว่าอยากจะกลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์ปัญหากับคุณอีกครั้งแต่เขาจะไม่ทำอะไรนะคะ เขาจะอยู่แบบนี้แหละนะคงต้องอยู่ที่คุณแล้วล่ะนะคะคนที่เลือกกองดีว่าคุณจะทำยังไงแต่ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าคุณไม่เอาแล้วนะคะ แล้วแต่เขาจะใช้ชีวิตของเขาไปก็แล้วกันคุณมีชีวิตของคุณแล้วนะคะคุณจะใช้ชีวิตต่อไปแล้วนั่นก็โอเคเลยนะคะก็ปล่อยเขาไปแต่ว่าถือว่ามาส่องความรู้สึกเขาแล้วนะคะว่าความผิดหวังในเรื่องราวเกี่ยวกับคุณยังอยู่นะคะความเสียใจยังอยู่ แต่ก็เขาก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตต่อไปเนาะมี The Sun The World The Wheel เขาก็คิดว่าจะไปต่อก็ไปต่อแล้วเขาก็โฟกัสในเรื่องของทำมาหากินของเขาต่อไปนะคะเชื่อมั่นมั่นอกมั่นใจในตัวเองต่อไปนะคะเป็นคนลักษณะนี้นะ เอาล่ะนะคะก็ประมาณนี้นะคะทั้ง4กองกับคำถามความในใจของเขาในตอนนี้ที่เกี่ยวกับคุณก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะหาคำถามสนุกสนุก <laughs> สนุกไหมมาให้เล่นกันต่อนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ